นัยสำคัญที่ถึงจะสมควรได้รับ รางวัลอะไรสักอย่างนะครับแต่ว่าพอทางผู้จัดงานได้ชี้แจงกลับมาว่ามันเป็นที่หนึ่งนะครับเรื่องของการศึกษานะครับซึ่งก็เป็นด้านงานที่ผมได้มีโอกาสสัมผัสอยู่ในช่วง 2-3 ปีก่อนเข้ามาทำงานการ
ตัดสินใจ มอบรางวัล เอ๊ะอวอร์ดสำหรับการหัวเราะแล้วก็บค
คุณทาง TK Park และคณะทำงานทุกคนนะครับที่ให้เกียรติกับผมในวันนี้นะครับแล้วก็ น่าจะเหมือนกับไอติเพราะว่าคำถามหลายๆคำถามของผมไม่ใช่มาจากความคิดผมลำพัง ก็มาจากการทำงานในวงการศึกษาซึ่ง
ที่อยู่ที่นี่ส่วนใหญ่ก็แล้วกันนะฮะคงเริ่มต้นตอนที่ ทราบถึงเรื่องนี้ด้วยการ
ขี้เอ๊ะมาก ก็คือชอบถามถามถามทุกเรื่อง แล้วก็คนที่ให้ถามได้คนเดียวคือคุณพ่อเพราะตอนนั้น
เอ๊ะแล้วมันเกิดอะไรตามมาอีกมากมาย ไม่ใช่เอ๊ะแล้วหาไปหาข่าวน้องทุกคนเลยนะคะหรือว่าบอกกับตัวเองเหมือนที่พี่นาบอกอะว่าเราเอ๊ะจนกลายเป็นอาชีพกลายเป็นชีวิตของเราในทุกวัน
ให้กับผมเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยรู้สึกว่าทุกๆคนที่นั่งอยู่ที่นี่ก็เหมาะสมกับรางวัลนี้หมดเลยทุกคนอื่นๆได้หรือเปล่า แต่ก็จริงๆต้องบอกว่าวันแรกที่ผมเข้ามาในวงการนี้เนี่ย ผมเป็นคนที่
มากแล้วก็ยินดีมากๆเลยค่ะ ก็ขอเริ่มต้นขอบคุณทางแฟนคลับที่เป็นกลุ่มคน
ก็อย่างแรกเลยนะครับ ก็ขอบคุณทาง TK Park นะครับสำหรับรางวัลเอ๊ะอย่างไรให้แข็งแรงเราเนี่ยได้รู้เลยว่าครั้งแรกการที่ซ้อมหนักๆมันเป็นยังไง การที่เราไปแข่งกับต่างโรงเรียน แล้วเรา
ครับ สารภาพตามตรงนะครับว่า เครียดครับ แต่ละคนมาทางการแล้วก็เรียกว่า มีประโยชน์นะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าของผมจะพอมีประโยชน์ได้บ้างไหมนะครับ ก็รางวัลของผมก็แต่เอ๊ะจนโตนะครับ เรียกว่า ทุกคนพูดใน โลกใบใหญ่นะครับ ผมจะพูด โลกเล็ก ๆ ที่เรียกว่าบ้านแล้วกันนะครับ ผมก็ เราก็จะอยู่กับพ่อกับแม่นะครับ ที่เรียกว่า วัยต่างกันนะครับ วัยต่างกันที่ อะไรหลาย ๆ อย่างโตมาไม่เหมือนกันเลยนะครับ แม่ก็ คนอุบลนะครับ พ่อก็คนกำแพงเพชร โตกันมาคนละแบบนะครับ ลูกโตในกรุงเทพนะครับ สภาพแวดล้อมอะไรหลาย ๆ อย่างก็แตกต่างกันไปนะครับ ก็มักจะมี สิ่งที่เอ๊ะ ในหลาย ๆ อย่างนะครับ กับพ่อกับแม่หรือว่ากับ สิ่งต่าง ๆ ที่เจอมาก็ตามนะครับผมแต่ก็ เรียกว่า หลาย ๆ ครั้งครับที่เราทะเลาะกับพ่อแม่แล้ว จนวันหนึ่งนะครับ แม่เราก็ได้บอกว่า เราทะเลาะกันแล้วแม่ก็พูดกับผมว่า แม่ก็ไม่เคยเป็นแม่ใครเหมือนกัน นะครับ ผมก็เลยบอกแม่เหมือนกันว่า ผมก็ไม่เคยเป็นลูกใครเหมือนกันครับ นะครับ ครับ แต่นี่คือสิ่งที่ทำให้ผมรู้ครับว่า ทุกวันนี้นะครับ เราต้องเอะกับทุก ๆ เรื่องเพื่อที่เราจะได้เรียนรู้แล้วก็ได้เข้าใจหรือบางอย่างที่เราเข้าใจอยู่แล้ว บางอย่างที่เรารู้อยู่แล้วนะครับ เราอาจจะยังไม่เข้าใจจนกว่าเราจะเจอมันนะครับ ผมก็ สนับสนุนให้ทุกคนเอต่อไปนะครับ ขอบคุณทาง TK Park นะครับ ที่มอบรางวัลนี้ให้ครับ
ขอบคุณณนนท์มากเลยนะครับ เดี๋ยวณนนท์ยังอยู่กับเราตรงนี้ก่อนนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวขอ มองกล้องกลางนะครับ ทุกท่านมองกล้องกลางนะครับ
ครับก็ วันนี้ก็อยากจะเชิญชวนนะครับมางาน Learning Fest Bangkok นะครับ 2023 นะครับหรือว่าเทศกาลการเรียนรู้กรุงเทพนะครับเราจัดเป็นครั้งแรกที่ TK Park นะครับเป็นเทศกาลซึ่งอยากให้เชิญชวนทุกคนมาเรียนรู้กันนะครับเพราะว่าการเรียนรู้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับการเรียนรู้ไม่ได้มีแต่แค่ในโรงเรียนอย่างเดียวไม่ได้มีแต่แค่ในห้องสมุดหรือพื้นที่ที่เป็นการเรียนรู้อย่างเดียวแต่ว่ามีอยู่ทั่วทุกหนแห่งนะครับเราอยากจะเชิญชวนผู้คนเราอยากจะเชิญชวนชุมชนบริษัทห้างร้านสถาบันนะครับที่มีองค์ความรู้อยู่มาเปิดความรู้ออกมาให้กับผู้คนได้มาเรียนรู้กันและที่สำคัญอยากให้เมืองนะครับซึ่งในที่นี้เราก็มีทางกรุงเทพมหานครเนี่ยเป็น partner ที่สำคัญนะครับ มีนโยบายการเรียนรู้ทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงการเรียนรู้ได้อย่างเท่าเทียมกันทุกๆคนครับงานนี้จัดเป็นครั้งแรกที่กรุงเทพแล้วก็จะจัดต่อๆไปในปีข้างหน้าแล้วเราก็คาดหวังว่างานนี้จะไปจัดต่อไปที่ในภูมิภาคด้วยในต่างจังหวัดด้วยนะครับนี่ก็เรียกว่าเป็นครั้งแรกของพวกเราครับ
ค่ะอ่ะ อานนท์กุลก่อนได้รางวัลอะไรคะยังไงคะ
ครับก็เป็นรางวัลแรงบันดาลเอะครับผม
อืม
ก็เกี่ยวกับคนที่สร้างแรงบันดาลใจอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าผมมองว่าทุกๆคนที่ได้รางวัลก็สร้างแรงบันดาลใจในแบบของตัวเองอยู่แล้ว
อืม นนท์ล่ะคะ
ครับของผม แต่เอ๊ะจนโตครับ โอ้แม่ถนอมครับ ครับก็เป็นเรียกว่าเป็นรางวัลที่ เหมือนเมื่อกี้คำเขาจะบอกว่าประมาณว่าเรียนรู้ตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบตั้งมีข้อสงสัยอะไรก็เอ๊ะตั้งแต่เด็กจนแบบว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างจนแบบว่าสามารถมาสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นได้เหมือนกัน
อืมน้องเฟรมนะคะ
เป็นเอ๊ะเกี่ยวกับเรื่องของภาษามือ เพราะว่ามีแฟนคลับที่เป็นคนหูหนวกค่ะแล้วก็เลยเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องภาษามือ แล้วก็เสนอผ่านทางสื่อในเรื่องของคนหูหนวกอะไร
อืม
เอ๊ะอย่างไรให้แข็งแรงครับก็เป็นแรงบันดาลใจในการออกกำลังกายแล้วก็การเล่นกีฬาครับก็ในการตั้งคำถามเพื่อพัฒนาตัวเองของผมก็เป็นทางด้านร่างกายแล้วก็กีฬา
อ่า อ่ะอยากให้ฝากเชิญชวนกิจกรรมว่ามีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันไหนแล้วมาร่วมได้ยังไงบ้างครับ
ครับกิจกรรมของงาน Learning Fest Bangkok 2023 นะครับเรามีตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 17 นี้นะครับก็พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับวันนี้เรามีประกาศ A Award ซึ่งวันนี้ก็มีน้องๆกับพี่ๆที่เรียกว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในสังคมซึ่ง มีความเขาเรียกว่าสามารถจะตั้งคำถามแล้วก็หาคำตอบที่สร้างสรรค์ให้กับสังคมและกับผู้คนได้นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับเราจะมีงานสัมมนา Inquiry Based Learning นะครับเป็นเสวนาถ้าเกิดท่านใดหรือสถาบันใดสนใจในการจะเรียนรู้เรื่องของการสอนแบบตั้งคำถามแล้วก็เรียนรู้แล้วหาคำตอบแล้วก็ทำกันยังไงพรุ่งนี้นะครับฟังเราทางออนไลน์ได้อีก2วันนะครับเรามีงานเอ๊ะทอล์กนะครับจากที่ TK เนี่ยแหละที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยนะครับเป็นงานซึ่งเอาผู้คนหลากหลายเนี่ยเข้ามาว่าเขาเอ๊ะอะไรในชีวิตเขาบ้างแล้วเขาหาคำตอบยังไงและสิ่งที่เขาทำมันเป็นประโยชน์กับผู้คนกันยังไงบ้างเขามีเทคนิคกันยังไงในการตั้งคำถามและหาคำตอบกันนะครับก็มาฟังหลากหลายมุมมองไม่ว่าจะเป็นมุมมองจากสังคมการเมือง การเรียนรู้วิทยาศาสตร์ข้อมูลดิจิทัลเยอะแยะเลยนะครับอยากจะเชิญชวนมาร่วมงานกันครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อินเสิร์ตก่อนครับผมถือรางวัลหน่อยค่ะถือรางวัลโชว์หน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับน้องๆครับขอบคุณนะครับโอ้โหสุดยอดมาก
อ่ะเดี๋ยวขอนนท์คุณก่อนนะคะ
นะครับ